เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นครับก่อนอื่นผมต้องขอเริ่มต้นนะครับโดยการเป็นส่วนหนึ่งของสภาในการส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนและก็ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่และก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยครับ ในการพิจารณา วาระในวันนี้คือวาระร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สองนะครับผมได้สงวนความเห็นไว้ในมาตรา สองห้าหกทับหนึ่งทับสองและก็ทับเจ็ด แต่เพื่อประหยัดเวลาของที่ประชุมสภาจะขออนุญาตอภิปรายทั้งสามมาตราซึ่งมีความเชื่อมโยงกันในรอบเดียว ท่านประธานครับผมเข้าใจดีนะครับว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญใดๆนั้นจะสำเร็จได้ก็จำเป็นครับที่ต้องได้รับฉันทามติจากทุกฝ่าย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญหกสิบนั้นไปกำหนดไว้ครับว่าการแก้ไขจะสำเร็จได้จะต้องได้เสียงไม่ใช่แค่เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาแต่จะต้องได้เสียงเห็นชอบจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสสที่ถูกนิยามว่าเป็นฝ่ายค้านและก็เสียงเห็นชอบจากหนึ่งในสามของสมาชิกวุฒิสภา แต่นั้นครับแม้ว่าในวาระที่หนึ่งทางรัฐสภานั้นมีมติครับให้ร่างที่ผมและคณะเป็นผู้เสนอนั้นถูกคัดเลือกหรือว่าถูกกำหนดให้เป็นร่างหลักในการพิจารณาในชั้นของคณะกรรมาธิการ แต่ผมเองก็ได้พูดไว้ตั้งแต่วันแรกของการประชุมของคณะกรรมาธิการครับว่าผมพร้อมรับฟังทุกความเห็นต่าง ประเด็นไหนที่พอจะหาจุดกึ่งกลางได้ ผมก็พร้อมจะรับไว้พิจารณาและก็น้อมรับมติเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง นี้เป็นหนึ่งในไม่กี่มาตราครับที่ผมจำเป็นต้องขอสงวนความเห็นและก็ยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยกับมติของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมาก ท่านประธานครับมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง นั้นเรียกได้ว่าเป็นมาตราที่เป็นหัวใจของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะเป็นการกำหนดครับโครงสร้าง ขององค์กรหรือว่ากลไกที่จะมามีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หากการประชุมในวันนี้ครับเกิดขึ้นก่อนวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด ผมคิดว่าที่ประชุมแห่งนี้คงไม่ต้องใช้เวลายาวนานมากนักในการมาถกเถียงมาตรานี้ เพราะณเวลานั้นครับดูเหมือนกับว่าทุกฝ่ายนั้นมีความเห็นตรงกัน ว่ากลไกที่จะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากที่สุด จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่ต้นทางได้มากที่สุดคือการมีผู้ร่างหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน แต่พอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุออกมาว่า รัฐสภานั้นไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ ทุกฝ่ายและทุกพรรคครับก็เลยต้องเผชิญกับข้อจำกัดที่มากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของผมและพรรคประชาชนครับเราก็ได้พยายามจะออกแบบโครงสร้างในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เรามองว่าสามารถส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนได้มากที่สุดและใกล้เคียงกับการมีผู้ร่างที่มาจากการเลือกตั้งทางตรงของประชาชนได้มากที่สุดโดยที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โครงสร้างที่ว่านี้ครับท่านประธาน มีการแบ่งออกเป็นสองกลไกที่ทำงานกันอย่างคู่ขนานนะครับดังที่ปรากฏในสไลด์ด้านซ้าย กลไกที่หนึ่งครับคือกลไกของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ในการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยเรากำหนดครับให้ประชาชนนั้นเลือกมาก่อนเจ็ดสิบคน ก่อนจะส่งต่อให้รัฐสภานั้นคัดเหลือสามสิบห้าคนก็เรียกได้ว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมรูปแบบหนึ่ง ส่วนกลไกที่สองครับคือกลไกของสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ในการรับฟังและก็รวบรวมความเห็นของประชาชนเพื่อมาสะท้อนต่อผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยเรากำหนดครับให้ประชาชนนั้นเลือกตั้งโดยตรงหนึ่งร้อยคน ซึ่งก็เป็นกลไกเดียวในบรรดาทุกร่างและก็ทุกคำสงวนความเห็นที่ยังคงพยายามจะคงหลักการไว้ว่าให้ประชาชนนั้นสามารถเลือกตั้งทางตรงได้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับว่าทางคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากนั้นอาจจะยังเห็นต่างจากข้อเสนอของพรรคประชาชน ในส่วนแรกครับในส่วนของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญครับคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากได้ลงมติไม่เห็นชอบกับการเปิดให้ประชาชนนั้นเข้าคูหาไปเลือกผู้ร่างมาก่อนเจ็ดสิบคนก่อนจะส่งต่อให้รัฐสภาคัดเหลือสามสิบห้าคน และในส่วนที่สองครับในส่วนของสภาที่ปรึกษานั้นกรรมาธิการเสียงข้างมากก็มีการลงมติไม่เห็นชอบกับการมีสภาที่ปรึกษาหนึ่งร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงและท้ายสุดก็ถูกแปลงสภาพไปเป็นคณะกรรมาธิการรับฟังความเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนสามสิบห้าคน จากการรับฟังครับการแสดงความเห็นของเพื่อนสมาชิกในชั้นคณะกรรมาธิการ ผมเข้าใจครับว่าเหตุผลหลักที่กรรมาธิการเสียงข้างมากหลายคนนั้น ตัดสองกลไกดังกล่าวออกไปไม่ใช่เพราะเขาเห็นว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนนั้นไม่มีประโยชน์ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่เป็นเพราะว่าหลายคนนั้นมีความกังวลครับ ว่าข้อเสนอของเรานั้นสุ่มเสี่ยงจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ครับผมเลยจำเป็นต้องขอสงวนความเห็น ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเพื่อมายืนยันครับว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนนั้นในทั้งสองกลไกไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด ในส่วนแรกครับในส่วนของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าผู้ร่าง ผมยืนยันนะครับว่าการให้ประชาชนเลือกมาเจ็ดสิบคนก่อนส่งต่อให้รัฐสภาคัดเหลือสามสิบห้าคนนั้นไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพยายามจะห้าม ประการแรกครับ หากเราไปเปิดดูเอกสารความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญหกสิบที่ถูกจัดทำอย่างเป็นทางการนะครับโดยผู้ร่างรัฐธรรมนูญหกสิบจะระบุไว้ชัดเจนนะครับในคำอธิบายของมาตราแปดสิบห้าว่าการเลือกตั้งโดยตรงนั้นหมายถึงการที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเป็นคนเลือกและชี้ขาดว่าใครจะถูกรับเลือก ดังนั้นครับการที่ประชาชนไปเลือกผู้ร่างมาเจ็ดสิบคนโดยไม่มีอะไรรับประกันว่าคนไหนบ้างจากเจ็ดสิบคนนั้นจะถูกคัดเลือกโดยรัฐสภาให้เป็นผู้ร่างสามสิบห้าคนในคณะนั้นจึงไม่เข้าข่ายว่าเป็นการเลือกตั้งโดยตรง ประการที่สองครับหรือเหตุผลที่สอง ผมเชื่อครับว่าเราเห็นภาพตรงกันว่าภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญหกสิบนั้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในประเทศนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงครับ แต่มาจากการคัดเลือกของสภาจากบรรดาแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองที่มีสสเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดอยู่ที่ ยี่สิบห้า คน แต่นั้นในมิตินี้ความจริงแล้วกระบวนการในการเลือกนายกภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบก็ไม่ต่างอะไรมากนักกับกระบวนการในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ผมและพรรคประชาชนเสนอ เพราะว่าในมุมหนึ่งในการเลือกนายกประชาชนก็เดินเข้าคูหาครับเพื่อเลือกสสจากพรรคต่างๆและผลการเลือกตั้งตรงนั้นก็จะเป็นตัวกำหนดว่าสภานั้นจะสามารถลงมติเลือกนายกจากแคนดิเดตนายกคนไหนได้บ้าง แต่นั้นในมุมเดียวกันครับในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญตามที่พรรคประชาชนเสนอประชาชนก็เดินเข้าคูหาครับเพื่อเลือกผู้ร่างมาเบื้องต้น และผลการเลือกตั้งตรงนั้นก็จะเป็นตัวกำหนดครับว่ารัฐสภานั้นสามารถคัดเลือกผู้ร่าง สามสิบห้า คนจากแคนดิเดตหรือว่าผู้สมัครผู้ร่างคนไหนได้บ้าง ดังนั้นครับหากเราเห็นตรงกันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีในประเทศเรานั้นยังไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรง ผมก็หวังว่าเราจะเห็นตรงกันว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงและก็ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน ส่วนกลไกที่สองครับในส่วนของสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญ ผมก็ต้องยืนยันเช่นกันครับว่าสภาที่ปรึกษาที่เราออกแบบมานั้นไม่ใช่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าประชาชนเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้ดังนั้นเราจึงสามารถกำหนดให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงได้ ประการแรกครับ อำนาจหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาก็ถูกเขียนไว้ชัดเจนในมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบเก้า ครับว่าเป็นการรับฟังและรวบรวมความเห็นของประชาชนไม่มีอำนาจในการลงมติใดๆต่อเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ส่วนประการที่สองครับ ผมเข้าใจว่าบางคนกังวลใจครับว่าแม้สภาที่ปรึกษาอาจจะไม่ได้มีอำนาจในการลงมติใดๆเกี่ยวกับเนื้อหาแต่การกำหนดให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นต้องไปรับฟังความเห็นที่สภาที่ปรึกษารวบรวมมาก็เข้าข่ายการทำให้สภาที่ปรึกษานั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลไกผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนไม่ได้ ในมุมมองส่วนตัวของผมครับผมเห็นว่าการไปตีความในลักษณะดังกล่าวนั้นเป็นการตีความที่เกินเลยไปครับ เพราะหากเราไปยอมรับ การตีความเช่นนั้น มันก็หมายความว่า หากสมมติเรากำหนดให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นต้องไปรับฟังความเห็นของนายกอบจในทุกจังหวัด เพื่อเข้าใจความคิดเห็นของประชาชนในแต่ละพื้นที่ก็จะกลายเป็นถูกตีความว่าทำไม่ได้ไปด้วยหรือไม่เนื่องจากนายกอบจนั้นก็มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนเช่นกัน ดังนั้นครับท่านประธานกล่าวโดยสรุปผมขอ สงวนความเห็นและยืนยันครับว่าหากท่านเห็นว่าสองกลไกที่พรรคประชาชนเสนอนั้นเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ต้นทางของกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมคิดว่าพวกท่านนั้นสามารถลงมติเห็นชอบกับข้อเสนอของเราได้โดยที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามก็ขอให้มติของรัฐสภานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ หากรัฐสภาลงมติไม่เห็นชอบ กับข้อเสนอของผมผมก็ต้องน้อมรับว่าสมาชิกส่วนใหญ่ในห้องประชุมแห่งนี้อาจจะตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแตกต่างจากผมไป แต่หากรัฐสภาลงมติยืนยันตามข้อเสนอของผมก็จะเป็นการยืนยันครับว่ารัฐสภาแห่งนี้พร้อมจะเดินหน้าตามข้อเสนอของพรรคประชาชนในการเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนในการให้ประชาชนนั้นมาเลือกผู้ร่างเบื้องต้นก่อนส่งให้รัฐสภาคัดเลือกและการให้ประชาชนนั้นเลือกสมาชิกสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งทางตรงครับ ก็ขออภิปรายคำสงวนความเห็นไว้แต่เพียงเท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับต่อไป ขอเชิญคุณสหัสวัตร คุ้มคงนะครับต่อจากคุณสหัสวัตรก็เป็นคุณเอกพรรักความสุขครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมศาสวัสดิ์คุ้มคงครับสมาชิกรัฐสภาครับในฐานะกรรมาธิการครับท่านประธานครับ พวกเราในฐานะสมาชิกรัฐสภา มาอยู่ที่นี่และประชุมกันในวันนี้ เพื่อเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการเปิดทางเพื่อนำไปสู่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งประชาชนก็ได้ให้ฉันทามติของพวกเรามาระดับหนึ่งในการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคการเมือง ที่เสนอให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้คะแนนเสียงรวมกันเข้ามาในสภาแห่งนี้ เป็นเสียงส่วนใหญ่ ท่านประธานครับมาตรา สองห้าหกทับหนึ่ง เป็นมาตราที่สำคัญมากๆครับ เป็นโครงสร้างเริ่มต้น ที่จะเปิดช่อง ให้นำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แล้วร่างแล้วกลไกการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะหน้าตาเป็นอย่างไร มาตรานี้คือมาตราสำคัญที่จะกำหนดทิศทาง ของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ ท่านประธานครับ พวกผมกรรมาธิการ ในสัดส่วนของพรรคประชาชน ได้แปรยติสงวนคำแปรยติเอาไว้โดยมีหลักการสำคัญก็คือการคงไว้ซึ่งร่างหลักของพรรคประชาชนที่ได้ผ่านวาระหนึ่งเข้าไปสู่การพิจารณาของกรรมาธิการ คือการให้มีคณะกรรมาธิการร่าง สามสิบห้าคน โดยเจ็ดโดยให้ประชาชนเลือกมาก่อนเจ็ดสิบคนแล้วให้รัฐสภามาคัดเหลือสามสิบห้า และการมีสภาที่ปรึกษาหนึ่งร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ท่านประธานครับ ผมเข้าใจความกังวลของเพื่อนสมาชิกรัฐสภาดีครับ ว่าการมีการกรรมาธิการร่างที่ให้ประชาชนเลือกมาก่อนเนี่ย อาจจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่ทุกท่านครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ระบุชัดเจน ว่าไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่าง โดยตรง ซึ่งเมื่อกี้ท่านผลิตได้อธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่าการที่ให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมาธิการร่างมาก่อนเจ็ดสิบคน แล้วให้รัฐสภามาคัดเหลือสามสิบห้าเนี่ย ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรง ก็เหมือนการที่เราเลือกสส แล้วให้สส มาเลือกนายก ทุกท่านครับ หลายท่านอาจจะกังวลจริงๆว่า ถ้าทำแบบนี้มีผู้ร้อง ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วอาจจะนำมาสู่การแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ แต่นี่ไม่ใช่เลยครับ นี่คือการเปิดช่องเพื่อยืนยันหลักการที่สำคัญที่สุด เรียบง่ายตรงไปตรงมา และเป็นหลักการที่เขียนอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเยอะมากไม่ว่าจะคำวินิจฉัยรวมและคำวินิจฉัยส่วนตน คืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชน คำคำนี้ปรากฏอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเยอะมากๆครับทุกท่านครับ แล้วผมหวังว่าวันนี้สภาแห่งนี้ จะตัดสินใจเรียบง่าย แต่ตรงไปตรงมาโดยการยืนยันหลักการ ของคำนี้ หวังว่ารัฐสภาแห่งนี้จะยืนยันหลักการนี้และยืนยันอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชนให้เกิดขึ้นได้จริงๆ ทุกท่านครับ ถ้าเราไม่เปิดให้มีคูหาเลือกตั้ง ให้ประชาชนได้มาใช้อำนาจ เลือกผู้ร่างแม้จะเป็นทางอ้อมก็ตาม ความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อาจจะหายไป เราไม่สามารถพูดกันได้อย่างเต็มอกว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มีที่มาจากประชาชน และท่านประธานครับ หลายท่านก็อาจจะกลัวว่าการยึดโยงกับประชาชน มันจะไม่เพียงพอ เราจึงเสนอกลไกที่ชื่อว่า สภาที่ปรึกษา เลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนโดยสภาที่ปรึกษาเหล่านี้จะมีหน้าที่รับฟังความเห็นแล้วเสนอแนะต่อคณะกรรมาธิการร่าง ไม่ได้มีอำนาจร่างโดยตรงนะครับแต่มีหน้าที่ในการรวบรวมความเห็นและนำมาเสนอต่อคณะกรรมาธิการร่าง เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกท่านครับมันเป็นการเลือกตั้งโดยตรงที่เรียบง่าย แล้วเรายังกำหนดกลไกนะครับให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างสภาร่าง กรรมาธิการร่างและสภารับฟังความเห็น เพื่อให้เกิดการทำงานคู่ขนานสองขากันไป เพื่อยืนยันหลักการง่ายๆ หลักการสำคัญสองข้อที่เราต้องการให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ คือ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดและไม่ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ วันนี้ วันรัฐธรรมนูญครับสิบธันวาคม ผมขอเรียกร้องต่อสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน ให้ตัดสินใจเรื่องนี้ บนฐานแห่งความกล้าครับ กล้าที่จะเปิดช่องและยืนยันหลักการที่ว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน แล้วยืนยันว่ายังไงก็ต้องมีคูหาเลือกตั้งยืนยันว่ายังไงประชาชนต้องได้ออกสิทธิ์ออกเสียงในการเลือกผู้ร่าง ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ยืนยันว่าประชาชนต้องมีตัวแทนของตัวเองอยู่ในคณะกรรมการรับฟังความเห็นมีสภารับฟังความเห็นเพื่อเปิดช่องให้ประชาชนได้ส่งเสียงของตัวเองว่าอยากเห็นรัฐธรรมนูญแบบไหนอยากเห็นร่างรัฐธรรมนูญหน้าตาอย่างไรและมีประเด็นอะไรบ้าง ส่งตัวแทนของเขาเข้ามาครับให้มีส่วนร่วมกับการร่างรัฐธรรมนูญให้มากที่สุด ไม่ต้องกลัวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปครับร่างของพรรคประชาชนได้ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายตรงไปตรงมาและสอดคล้องกับสองหลักการนี้แล้วอย่างเต็มที่ เพื่อสมาชิกรัฐสภาครับ วันนี้วันรัฐธรรมนูญครับเรามายืนยันหลักการของรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมคงใช้เวลาในการอภิปรายมาตรานี้ไม่มากนะครับแล้วก็คงไม่ได้ลงในรายละเอียดเพราะเข้าใจว่า ในรายละเอียดยังมีอีกหลายมาตราที่เราต้องอภิปรายกันแต่ผมอยากจะขอใช้เวลาขึ้นมาอภิปรายเพื่อสอบถามย้ำในเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เรามาพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันในวันนี้ ต่อเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกๆคนรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาจกำลังฟังการติดตามการถ่ายทอดสดในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในครั้งนี้อยู่ครับท่านประธาน ท่านประธานครับหลักสาระสำคัญของมาตรา สองห้าหกทับหนึ่ง ก็คือเราพูดคุยในถึงเรื่องขององค์ประกอบและที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญอาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของสูตรยี่สิบหยิบหนึ่งหรือเลยไปถึงเรื่องอื่นๆซึ่งอยู่ในมาตราอื่นๆไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากมาชวนทุกท่านคิดชวนทุกท่านคุยครับท่านประธาน เราถามว่ากระบวนการในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เรียกว่าเป็นกระบวนการในอุดมคติ แบบที่พวกเราอยากได้นั้นเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าทุกท่านมีคำตอบในใจที่เหมือนกันครับ เราอยากได้กระบวนการในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งสีใดสีหนึ่งในประเทศนี้ที่สามารถกินรวบ ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญใน กระบวนการต่อๆไปได้ สิ่งที่เราอยากได้มีอะไรครับเราอยากได้กระบวนการในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากที่สุด เราอยากได้กระบวนการในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่เราพอจะมั่นใจได้ครับว่าผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับต่อไปนั้นจะทำให้ทิศทางของประเทศไทยเดินหน้าเข้าสู่ประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นไม่ใช่ถอยหลัง สุดท้ายครับ เราอยากจะเห็นหน้าตาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่มีการปลดล็อกเงื่อนไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับต่อไปในอนาคตให้สามารถทำได้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ติดล็อกแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สี่ประการที่สำคัญที่ผมได้นำเรียนท่านประธานไปก่อนหน้านี้ ผมเชื่อว่าถ้ามีไมค์จากสื่อมวลชนไปจ่อปากสมาชิกรัฐสภาทุกๆคนครับไม่มีใครที่จะพูดปฏิเสธหรอกครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับต่อไปกระบวนการในการยกร่าง เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น เราทุกคนอยากจะเห็นกระบวนการและรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งสิ้น แต่ในเรื่องของข้อจำกัดทางการเมืองสภาพทางการเมืองที่เป็นจริงเราเห็นกันอยู่ครับ ผมเองก็มีความเข้าใจ สภาพความเป็นจริงทางการเมืองที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการในปัจจุบัน ฉบับในปัจจุบันนี้ที่ยังมีในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆอย่างเช่นการที่จะต้องใช้เสียงของสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในสามในการเห็นชอบในวาระที่สาม รวมถึงเงื่อนไขหนึ่งในห้าของฝ่ายค้าน ที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้น ถ้าจะเดินหน้าได้ผ่านก็ต้องเป็นฉบับที่เป็นตรงกลางที่ทุกๆฝ่ายสามารถที่จะ เห็นชอบร่วมกันและเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ รวมถึงกรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดครับ ที่ออกมาตอบเกินคำถามว่าไม่สามารถที่จะมีผู้ยกร่าง ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนได้ นี่คือข้อจำกัดทางการเมืองต่างๆที่ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดี แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธาน ผมเองก็อยากจะอภิปรายในครั้งนี้เพื่อเตือนเพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกๆท่านครับ ไม่ว่าท่านเองจะ มีในเรื่องของข้อคิดเห็น
ท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานที่เคารพครับ ขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายนิดนึงครับ
ทวงเรื่องอะไรครับ
ครับประท้วงในข้อบังคับข้อห้าสิบห้าครับก็คือเป็นการใส่ร้ายของศาลรัฐธรรมนูญครับว่า เป็นการวินิจฉัยเกินคำขอครับท่านประธาน ในประเด็นนี้ครับอยากให้ท่าน ผู้อภิปรายถอนคำพูดครับเหตุผลเพราะว่าตามหลักการแล้วเนี่ยไม่สามศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะ วินิจฉัยเกินคำขอได้ครับท่านประธานโดยเฉพาะ มาตรา หนึ่งสองสี่ของประมวลกฎหมาย วิอาญานะครับมาตราเอ้ยมาตราหนึ่งเก้าสองของวิอาญาเนี่ยได้บัญญัติไว้ชัดเจนว่าห้ามให้พิจารณาแก้ไขเกินคำขอรวมไปถึง วิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งสี่สอง ก็ห้ามมิให้พิจารณาเกินคำขอหรือเกินคำสั่งเพราะฉะนั้นผมถือว่าการที่ท่านอภิปรายแบบนี้เป็นเป็นการดูหมิ่นศาลครับท่านประธานเหตุผลเนี้ยผมกลัวว่ามันจะทำให้ ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับท่านประธานประเด็นนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมขอให้ท่านประธานได้ใช้อำนาจในการวินิจฉัยว่าท่านผู้ประท้วงได้ประท้วงถูกข้อบังคับหรือไม่อย่างไรนะครับไม่จำเป็นต้องให้เพื่อนสมาชิกลุกขึ้นประท้วงแทนก็ได้ครับให้ท่านประธานวินิจฉัยได้เลยครับ
ครับมาผมว่าท่านณัฐพงศ์ครับผมอยากให้ท่านหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงศาลนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ตามข้อบังคับนะครับถ้าผมจะมีการพูดคุยอภิปรายถึงบุคคลภายนอกผมพร้อมที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองครับท่านประธานครับ ดังนั้นผมอภิปรายตามข้อบังคับทุกประการถูกต้องไหมครับท่านประธาน
ครับดังนั้นท่านก็ต้องรับผิดชอบตัวเองครับ
ครับ ได้ครับผมขอบคุณท่านประธานและท่านผู้ประท้วงนะครับถ้าคำพูดคำอภิปรายของผมจะส่งผลกระทบถึงตัวผมเองก็ผมรับผิดชอบคำพูดของผมเองได้ครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับครับเชิญครับเชิญต่อครับ
ขออนุญาตต่อนะครับ ครับท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงเพื่อนสมาชิกทุกๆคนนะครับในการพิจารณาทุกๆมาตราต่อจากนี้ไม่ว่าท่านจะมีจุดยืนหรือมีข้อคิดเห็นอย่างไร นะครับสิ่งหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายสิ่งที่พวกเราจะต้องได้รับความเห็นชอบนะครับก็คือในเรื่องของการที่เราได้รับความเห็นชอบจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะที่พวกเขาจะต้องเป็นผู้ที่ไปออกเสียงประชามติในการเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะย้ำอีกหนึ่งครั้งอยากจะให้ทุกท่านถอยกลับมานะครับในสี่ประเด็นที่ผมได้ตั้งไว้ในตั้งแต่ตอนแรกว่าสุดท้ายสิ่งที่ประชาชนคนที่มีอำนาจสูงสุดนะครับในการผ่านการเห็นชอบกระบวนการประชามติเนี่ยประชาชนเขาอยากได้อะไร ประการแรกครับ ในเรื่องที่บอกว่าไม่มีใครอยากจะเห็นกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ถูกกินรวบด้วยกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งพรรคใดพรรคหนึ่งสีใดสีหนึ่ง อันนี้ผมเองก็ต้องขอบคุณทางกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับที่พยายามออกมาอย่างเต็มที่นะครับตามสูตรยี่สิบหยิบหนึ่ง ที่ผมและ เพื่อนสมาชิกนะครับหลายๆท่านเห็นว่าสูตรยี่สิบหยิบหนึ่งนี้จะเป็นวิธีในการป้องกันอย่างดีที่สุดแล้วที่ไม่ให้เกิดการกินรวบได้นะครับในสัดส่วนของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญ ประการที่สองครับสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นก็คือในเรื่องของทิศทางของประเทศที่เดินหน้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรอบเนื้อหาที่ต้องเปิดกว้างครับ ยกระดับเรื่องของสิทธิเสรีภาพยกระดับความเป็นประชาธิปไตย อย่าไปตีกรอบในเรื่องของการแก้ไขระบบการเมืองศาลองค์กรอิสระต่างๆที่เราควรจะต้องป้องกันไม่ให้ถูกใช้เป็นกระบวนการนิติสงครามทุบทำลายตัวแทนจากประชาชนในอนาคต รวมถึงกรอบเนื้อหาที่ส่งเสริมการกระจายอำนาจครับยุติรัฐราชการรวมศูนย์สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเห็นร่างของกรรมาธิการเสียงข้างมากออกมาอยู่ในมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบหก ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่กรรมาธิการเสียงข้างมากได้หาจุดตรงกลางตรงนี้ในการเดินร่วมกันได้ รวมถึงอีกหนึ่งประการครับในการปลดล็อกกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับต่อๆไป นะครับโดยใช้เสียงของเอ่อรัฐสภาเสียงข้างมากโดยที่ไม่ต้องมีในเรื่องของเงื่อนไขเสียงของสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในสามอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเข้าใจครับว่าอาจจะมีข้อเห็นแย้งจากสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมก็เห็นว่ากรรมาธิการเสียงข้างมากก็พยายามหาจุดตรงกลางที่เราพยายามจะทำให้กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นเป็นไปตามความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานประการสุดท้ายที่ผมได้เปิดประเด็นไว้สี่ข้อตั้งแต่ตอนแรก ก็คือในเรื่องของกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ควรมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด ภายใต้กรอบข้อจำกัดทางการเมืองแบบที่เป็นอยู่ นั่นก็คือตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่า ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนได้ ผมและพรรคประชาชนครับเราเห็นว่า ข้อเสนอของพวกเราที่ได้มีตัวแทนได้สงวนคำแปรยติไว้สงวนความเห็นไว้ในเรื่องของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นสามารถมาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมได้ รวมถึงในเรื่องของคณะที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญครับที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงได้เรายังมีความเห็นว่า ข้อเสนอนี้ไม่ได้มีความแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างไร ดังนั้นผมก็อยากจะเชิญชวนท่านสมาชิกครับไม่ต้องลงในรายละเอียดมากแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านนะครับย้อนกลับไปดูเจตจำนงเริ่มต้นที่พวกเราเดินหน้ากระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะสุดท้ายแล้วเราควรจะต้องทำหน้าที่ของพวกเราในสภาอย่างเต็มที่ครับให้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนเพราะสุดท้ายประชาชนจะเป็นคนอนุมัติความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านในรัฐสภาแห่งนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านโหวตนะครับเพื่อให้กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดโดยการเห็นชอบกับการสงวนความเห็นของกรรมาธิการจากพรรคประชาชนครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ